ประชาชนกลุ่มเปราะบางทั้งเด็กเยาวชนผู้สูงอายุคนพิการและผู้ด้อยโอกาสที่ประสบปัญหาทางสังคมและได้รับความเดือดร้อนจากผลกระทบด้านต่างๆยังคงได้รับความช่วยเหลือจากหน่วยงานในสังกัดกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์อย่างต่อเนื่องทุกพื้นที่ทำให้มีกำลังใจและสามารถดำเนินชีวิตต่อไปได้เช่นเดียวกับนายนฤศรศรีสะอาดหรือน้องเหนืออายุ 18 ปีผู้พิการทางการเคลื่อนไหวที่สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดพิษณุโลกยื่นมือเข้าให้ความช่วยเหลือเป็นหนึ่งในครัวเรือนเปราะบางที่รับโอกาสเข้าศึกษาต่อที่วิทยาลัยเทคโนโลยีพระมหาไถ่พัทยาวิทยาลัยสำหรับคนพิการโดยเฉพาะนายนฤศรเล่าว่าประสบอุบัติเหตุขณะเล่นฟุตบอลก้อนเลือดดำและแดงที่ไขสันหลังแตกทำให้แขนขาอ่อนแรงไม่สามารถใช้ชีวิตได้ตามปกติหมดกำลังใจในการดำเนินชีวิตแต่หลังจากที่ได้รับความช่วยเหลือทำให้เห็นแสงสว่างเห็นอนาคตของตัวเองชัดขึ้น
อยากขอบคุณมากๆครับขอบคุณพมจ.มากๆครับหลังจากได้มาเรียนก็ได้ประสบการณ์ใหม่ๆหรือมุมมองใหม่ๆเยอะแล้วก็รู้สึกว่าเหมือนเห็นอนาคตตัวเองชัดขึ้นมากครับพี่หลังจากที่แบบมองอนาคตตัวเองไม่ออกครับพี่ทีแรกพอมาอยู่ที่นี่ก็รู้สึกเริ่มเห็นอนาคตของตัวเองแบบความฝันอะไรแบบนี้ครับ
การช่วยเหลือประชาชนกลุ่มเปราะบางในแต่ละพื้นที่พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดได้ร่วมกับภาคส่วนที่เกี่ยวข้องลงพื้นที่ให้ความช่วยเหลือทั้งการสร้างอาชีพสร้างรายได้เป็นที่พึ่งให้ครอบครัวขณะเดียวกันเจ้าภาพหลักอย่างกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ก็เดินหน้าแก้ไขปัญหาความยากจนและพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืนตามโครงการพัฒนาคุณภาพชีวิตกลุ่มเปราะบางให้ครอบคลุมทั้ง 5 มิติทั้งความเป็นอยู่สุขภาพการศึกษารายได้และการเข้าถึงสวัสดิการของภาครัฐนางพัชรีอารยกุลปลัดกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์เปิดเผยว่าปัจจุบันได้แก้ไขปัญหาแล้วกว่า 300,000 ครัวเรือนจากครัวเรือนเปราะบางทั่วประเทศกว่า 4 ล้านครัวเรือนโดยบูรณาการร่วมกับ 20 กระทรวง
ศูนย์ช่วยเหลือสังคมหรือศูนย์แก้จนของจังหวัดเนี่ยเราก็พยายามบูรณาการทำงานร่วมกันของทั้ง 20 กระทรวงนะคะไม่ใช่กระทรวงใดกระทรวงหนึ่งกระทรวงมหาดไทยก็เป็นแม่งานหลักที่จะช่วยดูแลทั้งจังหวัดอยู่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นเรามีศูนย์ช่วยเหลือสังคมระดับตำบลที่กระทรวงเองก็เห็นว่าเป็นศูนย์ที่จะทำให้พี่น้องประชาชนสามารถมาใช้บริการตั้งแต่ความเดือดร้อนความต้องการการช่วยเหลือเพื่อจะให้พ้นจากความยากจนหรือพ้นปัญหาอื่นๆเนี่ยศูนย์นี้ก็จะเป็นศูนย์ one stop service ในการให้บริการกับพี่น้องประชาชนก็คือมาขอติดต่อขอรับบริการที่นี่ได้เลย
นอกจากนี้กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ได้ตั้งศูนย์ช่วยเหลือตำบลแล้วกว่า 6,000 ศูนย์ทั่วประเทศพร้อมเร่งดำเนินการให้ทุกครัวเรือนมีสมุดพกครอบครัวหวังขจัดความยากจนและพัฒนาคนทุกช่วงวัยแบบยั่งยืนอีกทั้งเป็นการสร้างโอกาสและความเสมอภาคทางสังคมลดความเหลื่อมล้ำโดยเฉพาะกลุ่มคนยากจนกลุ่มเปราะบางและกลุ่มผู้ด้อยโอกาสที่ทุกภาคส่วนต้องร่วมกันขับเคลื่อนและพัฒนาให้มีความพร้อมสามารถรองรับการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในสังคมไทยได้อย่างยั่งยืนนันทพัฒน์แสนตุ้มเรียบเรียงนิตยาคุณสิมรายงาน